วันนี้ครับผมมาเจาะรายละเอียดให้สำหรับ All New Triton ในรุ่น Double Cab 4 ประตูเตี้ย พร้อมแต่งให้เหมือนกับยีราฟแคระจัดทรงให้มันดูเท่ 712,000 บาทครับ มาพูดถึงตัวรถก่อนครับ รถเนี่ยผมเคยพูดไว้หลายคลิปมากนะครับสำหรับ All New Triton ทั้งตัวเตี้ยตัวสูง รวมไปถึงในรุ่นอื่น ๆ ที่ถูกขายอยู่ณปัจจุบันที่เปิดตัวมาในรุ่น All New Triton คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี เป็นเกียร์ธรรมดา 712,000 บาทครับ 150 แรงม้าที่ผมต้องพูดประโยคเหล่านี้เพราะอะไร เดี๋ยวท้ายคลิป ผมจะมาเจาะรายละเอียดให้ จะมาบอกรายละเอียดให้สิ่งที่มันไม่มีในคันนี้ มันสามารถ config อุปกรณ์ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมได้บ้างสำหรับลูกค้าที่มองว่าอยากจะได้อุปกรณ์ตกแต่งให้มันเหนือกว่านี้ หรืออยากจะได้เพิ่มจากคลิปนี้ที่ผมรีวิวนะครับ พูดถึงตัวรถรถคันนี้ครับถูกเปิดตัวมาปีกว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็ถูกใส่อุปกรณ์ตกแต่งรวมไปถึงอ c เซสซอรี่หลาย ๆ อย่างที่ตัวผมเองนะครับได้นำเสนอกับลูกค้าหลาย ๆ ท่าน และลูกค้าท่านนี้ตามมาจากคลิปนี้ครับเขามองว่าสิ่งที่เราเตรียมพร้อมไว้ให้เนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์นะเนาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของตัวรถ All New Triton ที่น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องทั้งราคา และตัวอุปกรณ์ตกแต่งให้มันคุ้มค่ากับการใช้งานในชีวิตของลูกค้าในแต่ละท่านนั่นเองนะครับ มันจะมีแคมเปญและโปรโมชั่นต่างกันในแต่ละช่วงนะครับ สิ่งที่ใส่เข้าไปในคันนี้ มีอุปกรณ์ตกแต่งคือตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มันคือไฮไลท์ของ Mitsubishi MT ครับ มันคือสิ่งที่เรารังสรรค์เตรียมพร้อม แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการติดตั้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่เป็น triple projector นะครับ มันจะมีเลนแบบตัว 4 ประตูยกสูง มันจะมีไลฟ์สไตล์ที่รู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยมี layer ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง มีความสวยงามแล้วก็มีมิติขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ และตัวรถเนี่ยถูกใส่ตัว Daytime Running Light ที่มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ชุดนี้นะครับ มันจะทำให้รถเนี่ยดูเต็มมากยิ่งขึ้น คันนี้ยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่ทำให้รถเนี่ยรู้สึกว่ามันดูเยอะหรือมันดูน้อยจนเกินไป ผมก็ยังคงเรียนแจ้งว่าอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันสามารถใส่เพิ่มได้อีก ลูกค้าท่านนี้เขามองว่าเขาได้ใช้ประมาณนี้ แล้วก็config ให้ตรงกับการใช้งานตัวเขาเองด้วย อีกอย่างครับคือตัวล้อแม็ก ล้อแม็กชุดนี้ครับเป็นล้อแม็กที่เป็นล้อ TE เลเซอร์แดงเป็นงานไทยนะ ผมไม่ได้เอางานจีนมาให้ พร้อมรัดยาง Lenso Tire เป็นทรงยีราฟแคระ Lenso Tire D1 SP ครับ 255 55 R18 มันจะได้fitment ประมาณนี้เลย รถคันนี้ไม่ได้ถูกโหลดทั้งหน้าและหลังนะครับ จะเป็น standard เปลี่ยนแค่ล้อครอบ caliper fitment ประมาณนี้ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าโอเคนะ มันไม่ได้ถูกดัดคอม้า มันไม่ได้ถูกดัดแปลงหลาย ๆ อย่าง ไม่ได้ถูกตัดต่ออะไรหลาย ๆ อย่าง ที่ทำให้รถเนี่ยขาดสมดุลไป ก็แล้วแต่การใช้งานบางคนบางท่านอยากโหลด เราก็มีเตรียมพร้อมไว้ให้ หรือบางคนบางท่านมองว่าแบบเนี้ยโอเคแล้วก็จัดได้เลยครับ มันเพียงพอการใช้งาน และอีกอันหนึ่งที่ครั้งแรกเลยที่ Mitsubishi MT ตัวผมเองได้ลองทำคิดไว้หลายคลิป คิดไว้หลายรอบมากเลยว่าเฮ้ยผมเนี่ยอยากจะทำมาให้ลูกค้าได้เห็นได้ดู คันหนึ่งที่ทำไว้แล้วนะครับ คันนั้นใส่ตัวชุดแต่งรอบคันเข้าไปใส่ล้อแม็กครอบหลายๆอย่างทำให้รถดูมีมิติอีกสไตล์หนึ่งคันนี้ครับยีราฟแคระชัดๆ เหมือนตัวยกสูง แล้วโหลดลงไปให้เตี้ยคล้ายไหมโคตรคล้ายเลยนะ ด้วย fitment ที่มันถูกใส่เข้ามาเนี่ยมันทำให้รถเนี่ยดูเต็ม แล้วก็ดู clean clean ดูมีความสวยแบบลงตัวมากที่สุดนะครับ คือการใส่บันไดข้าง ให้เหมือนกับตัวยกสูง ใส่บันไดข้าง อันนี้ผมเบิกแท้งานมันจะแพงนิดนึงนะครับ ส่วนงานนอกเนี่ยมีแต่ตัวผมเองยังไม่ค่อยชำนาญ ผมก็พยายามเบิกแท้มาใส่ให้กับลูกค้าก่อน ลูกค้าคันนี้ท่านนี้นะครับเขาจ่ายตังค์เพิ่มเอง เพราะเขาได้งบประมาณก้อนหนึ่งเพื่อไป support ในเงินดาวน์ของเขาแล้วนะครับ ก็แล้วแต่การใช้งานนะ บางคนอยากเลือกเงินดาวน์ก็ไปแนวสไตล์แบบเอาซับดาวน์ไป หรือบางคนมองว่าหุยซื้อทั้งทีมันต้องแต่งสิ มันต้องใส่ มันต้องจัดเต็ม มันต้องให้ครบจากโชว์รูมเลย เรามีเตรียมพร้อมไว้ให้ มีการครอบกระจกมองข้างเป็นสีดำเงาครับ ติดกันสาดเรียบร้อย มีการครอบมือเปิดให้เป็นสีดำเงา ก็จะดูลงตัวรับกันทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงการใส่อุปกรณ์ที่ส่วนตัวผมมองว่ามันน่าจะตอบโจทย์ คือเรื่องอุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง พวกกันชนท้ายเงี้ย อันนี้มันมาจากโรงงานก็จริง แต่คุณดู fitment ผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับ fitment เนี่ยมันจะมีรูปแบบหนึ่งที่จะรับกันทั้งด้านหลังไล่ไปจนด้านข้าง มองด้านหลังดีๆนะ สีกันชนท้ายกับสีบันไดข้าง สีออกเทาๆบอลๆบอกเลยนะมันรับกัน พอมอง detail ข้างหลังดีๆนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้สังเกต แต่ตัวผมเองเนี่ยเห็นรถสไตล์นี้มาค่อนข้างเยอะ แล้วคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งบอกเลยว่าลงตัว ตอนที่เราเนี่ยทำเนี่ยเราติดอุปกรณ์ตกแต่งหลายๆอย่างเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันสวยแล้วนะ พอมันเสร็จแล้วสวยกว่าอีก เดี๋ยวผมสรุปให้อย่างนี้ คลิปนี้เนี่ยผมอยากจะนำมาให้เห็นแล้วก็พามาดูไลฟ์สไตล์ที่เป็นคันแรกที่อยู่ในช่องผมที่รู้สึก clean มากที่สุด แล้วก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่ถูกใส่เข้าไปแล้วมันดูแบบมีรายละเอียดนะ แต่มันไม่ได้เยอะจนเกินไป และอีกอันหนึงนะครับที่ลูกค้าจะใส่เพิ่มเติมเข้าไปคือตัวครอบตัว C ที่เป็นสีดำเงา มันจะรับกันทั้งหมดเลย ใครที่นึกภาพไม่ออกนะครับว่ามันเป็นยังไง ผมตัดต่อให้เห็นแบบนี้เลย ส่วนตัวผมมองว่าสวยนะ เพราะว่ามันจะรับกันทั้งหมดเลย รับกับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำเงา รับกับตัวกระจกมองข้างที่ครอบไป มือเปิดที่เป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับ คันนี้เป็นอีกแนวทางนะครับที่นำมาให้เห็น และมันยังมีอีกหลายอย่างมากที่สามารถใส่ได้ และคลิปนี้ลูกค้าเขามองว่าประมาณนี้แหละโอเค ลงตัวแล้วพร้อมใช้งาน สิ่งที่เพิ่มเติมเข้าไปจากตรงนี้ได้นะครับ ผม list ไว้ให้ตรงนี้สามารถเพิ่มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวภายในอยากจะหุ้มเบาะเดิมทีเป็นเบาะผ้าใส่เบาะหนังเข้าไป อยากจะอัปเกรดตัวพวงมาลัยให้เป็นหุ้มหนัง อัปเกรดตัวเรือนไมล์ให้เป็นตัว LCD แบบตัวท็อปแบบตัว Ultra ก็สามารถใส่ได้ รวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆ คือตัวครอบปิดกล่องเก็บสัมภาระด้านในที่อยู่ช่องคอนโซลด้านหน้า เราก็สามารถอัปเกรดแล้วก็ใส่ไปได้ หรือในกรณีที่ลูกค้าอยากจะได้ตัว cup holder ที่วางแก้วภายใน เราก็มีเตรียมพร้อมไว้ให้ สามารถมา config เลือกได้ อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นครับ คันนี้คือ 150 แรงม้า 2,400 ซีซี มิตซู VNT บอกเลยว่าไม่น้อยหน้าใครนะครับ ในเรื่องอุปกรณ์ตกแต่ง คันนี้รุ่นนี้เครื่องยนต์นี้ทั้งหมดนะครับ รหัส CN16 นะครับ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 150 แรงม้า สามารถอัปเกรดให้เป็น 184 แรงม้า โดยการเพิ่มตังเข้ามา config เข้ามา เราจะปรับให้ตัวระบบเนี่ยเป็นสูงสุดของตัวรถที่สามารถทำได้คือ 184 แรงม้า และจัดตัวตำแหน่งของตัวอุปกรณ์ ให้มันตอบโจทย์ ให้มันเหมือนกับรุ่นที่มันมีในรุ่น 184 แรงม้า ตัวเตี้ยเลย เหมือนกับตัวตอนเดียวที่เป็น 184 แรงม้า ราคาอยู่ประมาณ 600,000 นิดๆ เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ อันนี้คือไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ผมสามารถอัปเกรดหลายๆอย่าง แล้วก็ยัดใส่เข้าไปในคันนี้ได้ คันนี้เป็นอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ที่ผมพาให้เห็นแนวทางแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งครับ ใครที่อยากได้รถยนต์นะครับ พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งแบบนี้ อยากได้ accessory เหล่านี้ออกจากโชว์รูมเลยมิตซู VNT ครับเป็นหนึ่งตัวแทนจำหน่ายที่กล้าการันตี กล้าบอกเลยว่าทุกอย่างที่เราเตรียมพร้อม แล้วก็เตรียมไว้ให้ลูกค้าที่ลูกค้าจะมา config เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถใช้งานได้จริง อีก 3 ปีอีก 5 ปีอีก 6 ปี หรือขายต่อไปแล้ว ออปชันเหล่านี้ที่ถูกใส่เข้าไป มันก็ยังสามารถใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าหรือออปชันอื่น ๆ ที่เบิกแท้มาใส่ในรุ่นตัวที่มันไม่มีแบบคันนี้ เช่นเดียวกันครับ ขั้นตอนการสั่งซื้อนะครับ สามารถซื้อได้ 3 ขั้นตอนจำง่าย ๆ แบบนี้ จองเข้ามาโดยการจองโอนเงินเข้าบัญชีบริษัท อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถโอนจองออนไลน์ได้นะครับ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัท ผมเปิดใบจอง แล้วก็ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็น ในกรณีอยู่ในพื้นที่ที่ต่างกันออกไป อยู่เหนือไปเหนืออยู่ใต้ไปใต้ อยู่ภูมิภาคอื่นๆ เราก็มี support ให้ทั่วประเทศครับ หลังจากไฟแนนซ์แอปพูฟอนุมัติแล้วนะครับ ก็สามารถเลือกวันรับรถแบบลูกค้าท่านนี้มาได้ ลูกค้าเนี่ยจะรับรถวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ก็มาชิงรีวิวก่อนมาให้เห็นแนวทางก่อน ไลฟ์สไตล์แต่ละท่านไม่เหมือนกันมาพูดคุยรายละเอียดใต้คอมเมนต์กันได้ คนนั้นชอบคนนี้ไม่ชอบ หรือแบบนี้แหละน่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะทำมาตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์ของลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่มีกำลังซื้อ หรืออยากได้แต่ไม่มีคนสามารถทำได้แล้วก็ config ได้ง่าย ๆ แบบนี้นะครับมิตซู VNT เป็นอีกหนึ่งตัวแทนจำหน่ายเตรียมพร้อมไว้ให้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆ มาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ